Top deck Iron Man Top deck Iron Man Iron Man เท่านั้น เท่านั้นเพื่อน ซึมซ้ำซึมซ้ำนี่คือหน้าตาของคนที่ลืมไปว่ามันจบ6 turn แต่ก็ยังชนะอยู่ดีแบบไม่ต้องสงสัยปั๊บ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 ชอบว่ะผมชอบแซ่ฟาดว่ะ เอ้ยสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับพบผมอีกแล้วออซซี่และนี่ก็คือรายการทำ deck ไปกับออซซี่นะครับ ก็สำหรับ deck ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยเป็น deck แห่งความฝันนะครับ มันจะเป็นสุดยอด combo ความฝันที่ไม่ใช่ว่าใครก็เล่นได้นะครับ ต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งนะถึงจะสามารถเล่น deck นี้ได้ เอาง่ายๆมันก็คือ deck meme นั่นแหละ ซึ่ง deck ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ deck Onslaught Omega Red นะครับ เราจะใช้ความสามารถของพี่ Omega Red เป็นตัวหลัก deck นี้นะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าค่าตาของ deck กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะ combo ยังไงนะ ไปและนี่ก็คือหน้าตาของ deck แห่งความฝันนะครับ Omega Red Onslaught เดี๋ยวผมไปอธิบาย combo หลักของ deck กันก่อนเลยนะว่าเราจะชนะได้ยังไงตัว Omega Red ทำอะไรได้นะครับ Omega Red นะครับจะเป็นการ์ด4 Energy 5 พลังต่อสู้ ความสามารถของ Omega Red ก็คือเป็นความสามารถต่อเนื่องนะครับ ถ้าในพื้นที่ที่ Omega Red อยู่เนี่ยเราชนะฝ่ายตรงข้ามด้วยพลังต่อสู้ที่เกิน 10 หน่วยขึ้นไปเนี่ยความสามารถของ Omega Red ถึงจะทำงานนะครับ Omega Red จะบวก 4 พลังต่อสู้ให้กับพื้นที่อื่นนะก็คือเราต้องชนะพื้นที่ตรงนี้ 10 หน่วยขึ้นไปนะครับ10 หน่วยที่ว่านี่คือต้องห่างจากฝั่งตรงข้าม 10 หน่วยนะถ้าฝั่งตรงข้ามมี 10 เราก็ต้องมี 20 นะครับแล้วพื้นที่อื่นๆก็จะได้รับพลังบวก 4 นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของ combo แล้วส่วนผสม combo ไปถัดไปก็คือ Onslaught นะครับความสามารถของ Onslaught ก็คือจะเบิ้ลความสามารถต่อเนื่องของการ์ดทุกใบในพื้นที่นี้เป็น 2 เท่านะครับจากที่ตอนแรก Omega Red จะบวก 4 เฉยๆ Omega Red ก็จะกลายเป็นบวก 8 นะครับ นี่คือภาพฝัน combo นะครับแล้วก็ชิ้นส่วน combo สุดท้ายก็คือ Iron Man นะครับแล้วก็ชิ้นส่วน combo ถัดไปก็คือ Mystique นะครับความสามารถของ Mystique ก็คือความสามารถเปิดตัวจะ Copy ความสามารถต่อเนื่องของการ์ดใบล่าสุดที่เราเล่นนะ เราก็สามารถใช้ Mystique ไว้ก๊อป Omega Red หรือว่าก๊อป Onslaught ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราก๊อปตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับความสามารถบวก 4 ตรงนี้ได้เบิ้ลจาก Onslaught ไปเป็นบวก 8 ถ้ามี Mystique เบิ้ลอีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็น 16 นะครับนี่คือ combo ความฝันนะ แล้วก็ส่วนผสมสุดท้ายของ combo นี้นะครับก็คือ Iron Man นะ Iron Man นี่เราก็ใส่มาไว้เล่นในพื้นที่เดียวกับ Omega Red นะครับเพื่อที่จะการันตีว่าเราจะชนะฝั่งตรงข้ามเกิน 10 พลังต่อสู้แน่ๆนะครับ Iron Man ก็จะได้รับผล buff จาก Onslaught ด้วยนะ ก็คือจากที่จะเบิ้ลพลังคูณ 2 เบิ้ลพลังเป็น 2 เท่า ก็จะกลายเป็นคูณ 4 นะครับ เอาไว้ make sure ให้ความสามารถของ Omega Red มันติดนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูส่วนผสมอื่นๆใน deck นะครับว่าใส่มาทำไมนะไปแรก Iceman นะครับใส่มาป่วนฝั่งตรงข้ามเฉยๆไม่มีอะไรไปต่อไปคือ Psylocke นะครับความสามารถของ Psylocke ก็คือจะเพิ่ม energy ให้เรา 1 หน่วยใน turn หน้านะ อันนี้ก็เอาไว้เพิ่ม mana ของเราใน turn ถัดไป เพื่อให้ได้เล่น key card ของเราไวๆนะครับอย่างเช่นลง Psylocke ใน turn 3นะครับแล้วลงเซราใน turn 5อะไรประมาณนั้น ให้เราได้เล่นการ์ดที่มีค่าร่ายถูกๆอะไรประมาณนั้นนะครับไปต่อไปคือ Invisible Woman นะครับอันนี้ก็ใส่มาเพื่อป้องกัน combo ของเรานะเผื่อเราหมอบ combo ไว้ไม่อยากให้โดน Enchantress หมอบ Omega Red หมอบ Onslaught ไว้ได้ประมาณนั้นนะครับไปต่อไปคือ Cosmo นะอันนี้ก็เอาไว้ป้องกัน combo ของเราอีกเช่นกันนะครับการ Enchantress ได้ไปต่อไปคือ Wave นะครับ Wave ก็เป็นการ์ด set combo อีกใบหนึ่งที่เก่งมากนะใน turn 3เราสามารถเล่น Wave แล้วก็ turn 4 Onslaught ได้เลยนะครับเราจะได้ลงการ์ด6 Energy ใน turn 4นะไปต่อไปคือ Rescue นะครับอันนี้ก็ใส่มาเพราะว่ามันไม่รู้จะใส่อะไร ก็เลยใส่ Rescue มานะครับก็เป็นการ์ด4 Energy ที่ค่อนข้างโอเค นะลงไว้ใน turn 4 แล้ว turn หน้าตามด้วยเซราอะไรอย่างงี้ก็จะพลังสูงพอสมควรครับไปต่อไปคือมาจิกนะความสามารถของมาจิกก็คือจะเปลี่ยนพื้นที่ให้กลายเป็น Limbo Limbo ก็จะทำให้เกมนี้มี 7 turn นะครับด้วยความที่ deck ของเรานะครับชิ้นส่วน combo มันเยอะมากเราก็เลยต้องการเวลาในการเล่นเพิ่มเติมนะครับการใส่มาจิกมาตรงนี้ก็จะมาช่วยในข้อนั้นนะครับแล้วก็ใบสุดท้ายเซรานะครับเซราก็เป็นอีกใบหนึ่งที่จะทำให้ deck เราเล่นได้อย่าง flow นะมันจะลด energy ของการ์ดทุกใบในมือของเราลง 1 หน่วยนะครับก็จะทำให้เราได้เล่น Onslaught คู่กับ Mystique ได้ใน turn 7นะครับเล่น Omega Red เล่น Omega Red คู่กับ Iron Man ได้ใน turn 7อะไรประมาณนั้นนะก็จะทำให้ combo ของเรา flow ขึ้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ deck Omega Red Onslaught Wombo Combo The Dream ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ deck Omega Red Onslaught Wombo Combo ความฝันอันยิ่งใหญ่ต้องไปให้ถึงนะครับก็ถ้าใครยังงงยังสงสัยว่า deck มันจะเล่นยังไง combo หน้าตามันจะเป็นยังไงก็สามารถไปติดตาม highlight gameplay ของผมได้นะครับ highlight gameplay ของผมจะตัดมาจาก live stream ของผมนะครับผม stream อยู่ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะถ้าใครว่างเวลานั้นก็ไปพูดคุยทักทาย say hi กันได้โอเคก็ก่อนที่ไปดู highlight gameplay กันนะครับผมขอแนะนำแว่นกรองแสง Optus นะครับ Optus รุ่นใหม่รุ่นนี้ Spitfire นะครับฝาแว่นถอดประกอบได้บางเบาเหลือเกินนะครับใส่โค้ด OCCY ลด100นะครับใส่โค้ดที่ลด100อย่าลืมทักไปซื้อแว่นกรองแสงดีๆใส่กันได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Optus ก็เลยนะแล้วก็ขอแนะนำร้านเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูกนะครับ The Hunt Shop ตอนนี้ทาง The Hunt Shop เขารับเติมเกม Marvel Snap เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วตอนนี้ก็มีพาสใหม่มาเรียบร้อยแล้วด้วยถ้าใครอยากจับจองในราคาถูกกว่าเติมเองก็สามารถทักไปได้เลยที่แอดไลน์ The Hunt Shop นะครับโอเคไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปกันเลย นี่คือ transition Sera Experimental deck เราชื่อ deck อะไรวะ Sera Magic Onslaught Omega Red ไอซื้อมันไปก่อน combo เราเอาไปเล่นทางซ้ายได้นะ โอ้ my god แม่ง snap สายกูละโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ผมยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่เขาเป็น Invisible Woman วะเป็นเฮล่าหรือเป็นอะไรวะ เป็นเฮล่าหรือเป็นอะไร แต่ผมมีมาจิกอย่างน้อยผมก็อุ่นใจอย่างน้อยก็มีมาจิกอุ่นใจ ผมแปะ Omega Red ไว้ตรงนี้เลยปะ หรือว่าผมเล่นขวาดีวะ ทางไหนพลังมันจะน้อยกว่าวะหรือว่าเรา rescue Magic ตรงนี้ rescue Magic นี่ turn 6เรา onslaught เซต Omega Red ไปซ้ายดีกว่า เป็น Bishop วะ deck อะไรวะ deck อะไรวะใส่ Bishop แล้วก็ Invisible Woman Black Swarm ไม่รู้อะ กูไม่รู้อะ ไม่รู้อะอย่าโดน Mystique โอเค เหมือนเกมแรกผมจะมาว่ะแชทเหมือนผมจะมาปะวะเกมเนี้ย ผมว่าผมมานะเว้ย ผมเอาซ้ายให้สุดเลยดีกว่า ใช่ไหมผมไปซ้ายให้สุดเลยดีกว่า เลนอื่นจะได้พลังบวก8จาก Omega Red อะคือผมควรบวก1ตรงนี้วะบวก1ตรงนี้จะสำคัญไหมวะตอนนี้ซ้ายผมจะมีเท่าไหร่ซ้ายผมมี40 50เลยมั้งใช่ไหม3เอ้ย12 12 24ซ้ายผมมี48อะใช่ปะซ้ายผมมี48อะผมมาเพิ่มขวาตรงนี้1ดีกว่า มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนมึงทำอะไรอะมึงมั่นใจมาจากไหน มั่นใจมาจากไหน อิเล็กต้า แอนแมน มึงมั่นใจมาจากไหนเพื่อนอีโบนี่ โมโจ คาซ่า พี่ชายมั่นใจมาจากไหนไม่รู้อะ แต่เหมือนพี่ชายจะแตกนะ แต่เหมือนพี่ชายจะแตกนะ ซึมซ้ำซึมซ้ำ สบายสบาย สบายสบายผมบอกแล้วของจริงอันเนี้ยผมบอกแล้วมันคือของจริง deck อะไรนะสมอย deck สมอยของเรา ไม่มี rescue ใส่อะไรแทนดีเหรอ drop 4ใบอื่นก็ได้ครับใส่อะไรก็ได้ไม่ใช่สล็อตสำคัญของ deck นะทางฉงช่างฉีอะไรก็ได้ ไป combo เราอยู่บนมือ2ใบ โอเค เธอหน้าไซล็อกเซรา เกมนี้ผมมั่นใจมาก ฉันมั่นใจทีเดียวฉันมั่นใจทีเดียวแอโร่กับอะไรดีสุดแอโร่เล่นกับอะไรก็ได้ครับมันไม่มีคำว่าดีสุดอะแอโร่มันดีในทุกอย่างอะมันเก่งในตัวเองครับ แป๊บนึงนะไม่ใช่ว่ากู snap แบบมั่นใจแล้วมึงเอา Omega Red กูไปไม่ใช่ Omega Red อยู่นี่โอเคสบายแล้วสบายแล้วแชทผมสบายแล้ว ปัญหาคือไอ้นี่มันจะย้ายว่ะปัญหาคือไอ้นี่มันจะย้ายแล้วถ้าเธอหน้าผมเซราตรงนี้แล้วแม่งย้ายมาขวาผมทำ combo Omega Red ไม่ติดนะเนี่ย ขอ list นี้ได้ไหมอยู่ซ้ายบนเลยครับก๊อปตามนั้นเลย ผมก็ต้องเซราซ้ายปะก็ต้องเซราซ้ายแล้วหวังว่ามันจะมาลงตรงกลางอะ เฮ้ยมันหมา โอ้เราคือ Onslaught ปะ ก็ Onslaught ขวาไปเลยปะ แต่ Onslaught ขวาไปเลยตรงนี้แล้วถ้าเซราแม่งมาตกขวาผมจะแตกเว้ยถ้าเซรามาตกทางขวาผมจะแตกไงแค่ผม wave แบบสั่นๆไว้ก่อนได้ปะวะ ขออนุญาต wave แบบสั่นๆก่อนวะถ้า wave turn หน้าผมก็เล่นการ์ดได้2ใบใช่ไหม2ปะวะใช่ turn หน้าผมเล่นได้2ใบมีเซราผมต้อง wave แบบสั่นๆก่อนอะไว้ควีนมันได้ Onslaught ผมไป มันพีซ ทำไม command ชีฮะบอก4 mana ตั้ง command ผิดครับ ตกกลางจะดีที่สุด โอเค โอเค easy shit ปะวะ Omega Red Onslaught turn หน้า Iron Man easy shit ปะวะ อะไรเพื่อน เพื่อนก๊อปใคร นี่คือหน้าตาของคนที่ลืมไปว่ามันมีแค่6 turn แต่ก็ยังชนะอยู่ดีครับผม <laughs> นี่คือหน้าตาของคนที่ลืมไปว่ามันจบ6 turn แต่ก็ยังชนะอยู่ดีแบบไม่ต้องสงสัยสบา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 ยยังนึกว่าเล่น Magic ไว้แล้ว ล็อกจอช่วยได้ล็อกจอไม่น่าช่วยได้ เล่นในกล่องให้ดูหน่อยมีคลิปแล้วครับย้อนไปดูคลิปได้เลยครับ โอเค คิดว่าเกมนี้ combo ติดนะผมรอร้องไม่รอใส่หลอกไปเลย ใส่หลอกเธอหน้าโอเมก้าเลย กอเปีย bundle ใหม่มาจะจัดอีกไหมเหรอก็คงจัดครับ โอเค โชคดีไม่โดนตัวสำคัญแล้วนะ โดนมาจิกนี่ร้องเล่นไม่ได้ ผมรอ Iron Man ใบเดียวอีกแล้ววะคน ที่ผมรอ Iron Man ใบเดียวอีกแล้ว แม่ง snap งี้มี Enchantress แน่เลย ใช่ ฟูรี่เหรอ รอ Iron Man ตัวเดียว Iron Man ตัวเดียวผมเหลือจั่วอีก2ใบอ่ะ2ใน4อ่ะมันก็ต้องโดนปะวะ Iron Man อ่ะเพื่อนที่มีมา Iron Man คำถามคือเขาจะเล่น combo อะไรวะเนี่ยฟูรี่อะไรวะ โอ้ shit เอา shit เอา shit Iron Man เพื่อน Iron Man เพื่อน นายคนเดียวเท่านั้นที่ Iron Man จะพอปะวะ พูดก็พูดเถอะ มาหน่อย Iron Man เพื่อน Iron Man พอใช่ไหมเดสเกลมัน buff เราเดสเกลมัน buff เรา Iron Man เพื่อน1 ใน 3 Iron Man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  นั่นมันเพลงสไปเดอร์แมน เฮ้ย มาเหมือนกัน มาเหมือนกัน เพลงสไปเดอร์แมนก็ใช้ได้แชท เพลงสไปเดอร์แมนก็ใช้ได้ สบายสบายปะวะ ไม่กด snap นะ เดี๋ยวมันยอม สบายสบายปะวะ
I am Iron Man.
ปั๊บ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  easy easy สบายสบาย ไม่ไหวเราอะดิ โดนฟาดอะดิ โดนฟาดปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอะดิ tentacle อะดิ โดน tentacle ไปก่อน ขนาด combo ติดยังรู้สึกอ่อนเดี๋ยว ที่เราชนะพลัง32ตัวยังอ่อนอีกเหรอ เราชนะพลัง32ตัวนะเว้ย จริงๆน่าเก็บไปเล่นเซล่า โอเค ถูกละ ถูกละ <laughs> ถูกละ โอเค กูเล่นอย่างนี้ถูกละ โอเค เฮ้ยเที่ยววาลคิรี่ว่ะ โคตรอยากเล่นวาลคิรี่เลย โคตรอยากเล่นวาลคิรี่เลย อ๋อครับแว่นที่ออสายรุ่นอะไรรุ่น Spitfire ครับ โอ้โห แล้วโดน Iron Man ตรงนี้ เทียบพออยู่ปะวะ พออยู่ปะวะ Rescue Iron เธอหน้าพอปะวะเทียบโดน Iron ตรงนี้มันเจ็บจี๊ดอะดิ4 บวก 5โอ้บี เทียบบิชอปเขาจะเบิ่มๆเลย โอ้54 28เราได้แค่28อะ พอปะวะ มาเวล ไม่พอว่ะ เฮ้ยพอดีปะวะ ใช่ไหมเราห่างมัน10พอดีเว้ย ใช่ปะเราห่างมัน10พอดี
I am Iron Man.
ตุ้ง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  ตุ้ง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  สบายสบาย ชอบว่ะ ชอบว่ะ ผมชอบแซ่ฟาดว่ะ เราโดนขโมยคีย์การ์ดไปไง เกมที่แล้วก็ไวเบเนียม เกมนี้ก็หินพี่ชาย โอ้พี่ชาย พี่ชายครับหยุดเถอะ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย พี่ชายโอเค หิน โอ้พี่ชาย โอ้พี่ชายไม่ได้เรียกจากเด็กไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหวแล้ววะ ยังได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ top deck Iron Man ไปจบจบ โดนซะบ้าง โดนซะบ้าง top deck Iron Man top deck Iron Man Iron Man เท่านั้น เท่านั้นเพื่อน จะลงไหนวะผมว่าแม่งลงกลางเว้ย นี่ไงแล้วมึงโดนกูไงกูตุ้ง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  ทิพหายแล้วตุ้งตุ้งไม่ได้ ปัก ปัก ยังเหงาวะ เหงาวะ ตีได้เวลพาตาเท่าไหร่1 turn ได้1เวลอะแล้วชนะ1พื้นที่ก็ได้10เวลครับ จบ6 turn ชนะ2พื้นที่ได้26ประมาณนั้น ขอบคุณคุณนายดิสครับต่อ member โบรเล็กเดือน2นะขอบคุณมากๆครับ Iron Man ซ้ายนี่ได้เวเรียบวก5 Iron Man คูณ10ส่วนตัวคุ้มกว่า แล้วไม่หา Omega Red เลยนะ เมื่อไหร่ทำ request deck เหรอ ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้ยังคิดไม่ออก Mega Red ขวา อังลีพร้อมพาร์ทใช่ไหมใช่ครับ กลัวแม่งเอาการ์ดผมไปลงมั่วดิ มิสทีกไว้ก่อนดีกว่าเพราะวะ Grand Central มันจะเอาการ์ดผมไปลงมั่ว เฮีย Grand Central มันจะเอาการ์ดผมไปลงมั่วเดี๋ยวทุกคน ตับทิ้งก็ไม่ได้ใช่ไหมแกนเซ็นทรัลลง Onslaught ให้หน่อยดิ แกนเซ็นทรัลลง Onslaught ให้หน่อย ลง Onslaught ให้ผมหน่อยแกนเซ็นทรัล Onslaught Iron Man เฮ้ย nice nice boys nice แพ้อย่างเดียวอ่ะแพ้ชั้นเตะไปเดียวอ่ะเพื่อนแพ้ชั้นเตะไปเดียวอ่ะ โอเค โอเคอย่างนี้ผมก็ชนะอยู่ดีใช่ไหมอย่างนี้ก็ชนะอยู่ดี ตุ้ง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  ตุ้ง สบายสบาย สบายสบาย ชอบว่ะชอบ combo ตุ้งตุ้งว่ะ คิดว่า Silver Surfer เก่งไหมไม่รู้เหมือนกันครับตอน Black Panther เข้ามาใหม่ๆคนก็บอกว่าไม่เก่งนะสุดท้ายแล้วมันก็เก่ง ต้องรอดู deck อะ ทีฮักซื้อมาดีไหมไม่มี deck กับ wave ก็แนะนำให้เก็บของภูสามให้ครบก่อนนะครับ มีตัวอวยประจำเกมนี้ไหมหรออวยทุกตัวที่ variant สวยอะ อวยทุกตัวที่ variant สวยครับผม เจอหน้าเรา Onslaught ซ้ายเลย ไมตี้ต่อ หรือว่าเซล่าวะเซล่าก่อนดีเนาะ สลอก่อนดีกว่า เจนฟอสเตอร์ มันเดินใหญ่เอาจับไปยังจับไปแล้วครับ อยากให้อาจารย์มุรามาตะวาดวาเลียนคือใครอะ skin Ghost Rider Ultimate คุ้มไหมก็ไม่คุ้มครับแพงเอาไปซื้อการ์ดดีกว่าครับถ้ายังไม่มีการ์ดนะ นี่ร้านขายพี่โก้จำเป็นมากไหมเอามาเล่นกับ discard ถ้า deck discard ขาด Ghost Rider แล้วมันมาขายก็ซื้อได้ครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มี deck discard เล่นเลยก็ไม่ต้องซื้อดีกว่า ดีปะ ดีปะเกมเนี้ย ถ้าผมเซรา turn หน้าเป็น3อันนี้เป็น4ได้อยู่ ใช่ไหมผมก็3-4 turn หน้า เจอคนไทยนี่หว่า เพิ่งอ่านชื่อเป็นคนไทยนี่หว่า ลีเดอร์ว่ะ ลีเดอร์ว่ะ combo ตุ้งตุ้งหรือเปล่าเนี่ย เกมนี้เราได้ตุ้งตุ้งไหมแชทเกมนี้ผมได้ตุ้งตุ้งไหมตุ้งตุ้งไหมอย่ายอมอย่ายอมขอตุ้งตุ้งหน่อยคุณหมีสรุปหมาแล้วหมามันจะมาทำอะไรผมอะหมามันจะมาทำอะไรผมได้อะลีเดอร์มันก๊อปได้ตัวเดียวเหรอลงกี่ตัวก็ก๊อปทุกตัวครับลงกี่ตัวก็ก๊อปตามนั้น วางโอดินต้องลงโอเมก้าก่อนไม่เป็นไรหรอกเราคูณอยู่แล้วเรามากกว่าอยู่แล้วอยากได้ไมค์แบล็คแพนเตอร์ต้องเติม part อย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้แบล็คแพนเตอร์เติม part ได้อยู่ครับส่วนไมค์เมอร์เลสไม่อยู่ใน part แล้วไมค์เมอร์เลสถ้าอยากได้ก็ต้องรอไปเปิดสุ่มจากคู5มั้ง Onslaught Iron Man
I am Iron Man.
ตามมาด้วยตุ้ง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  วู้ เฮ้ยเอฟเฟกต์ตุ้งตุ้งมันน่าจะตุ้งนานกว่านี้อีกหน่อยนึง มันน่าจะแบบตุ้งตุ้งอ่ะไอ patch ก่อนหน้านี้มันตุ้งหลายทีใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ก่อนหน้านี้มันตุ้ง2ทีมั้งถ้าเราทำ Onslaught ได้อะแล้วผมไปอ่านใน patch note มาเห็นว่าเขาเพิ่งปรับมันเลยเหลือตุ้งทีเดียวแบบเบาๆเสียใจ Arrow Leader Destroyer เดี๋ยว3ตัวนี้คือซื้อได้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยเว้ยซื้อมายังไงก็ได้เล่นแม่งอยู่ deck ไหนก็ได้แต่ Negative ขาด Leader ใบเดียวตอนผมเล่น Negative ผมก็ไม่มี Leader ผมก็ไม่มี Leader ดีดูมก็แนะนำดีดูมเอาจริงก็เฉยๆอะคือสุดท้ายแล้วดีดูมมันไม่ได้เก่งกว่า Leader อะเหตุผลที่ผมใช้ดีดูมบ่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่มี Leader เว้ย ผมก็เลยต้องใช้แล้วก็ได้ดูมเยอะ ถ้ามูไม่มาควรใส่อะไรแทนดีใส่ tech card เพิ่มครับ ใส่อะไรก็ได้ครับ pool 1มันของเล่นน้อยอยู่แล้วครับมันทำ full deck ไม่ได้อยู่แล้วอะใส่การ์ดที่คิดว่าจะมีประโยชน์กับ deck เราอะ พอได้การบู3ครบหรือยังยังเลยครับกดยูโนเนมครับ Destroyer ดียังไงก็มันเล่น deck ที่เก่งที่สุดในเกมได้อะ Destroyer ongoing อะ deck ที่เก่งที่สุดในเกมใน patch ก่อนหน้านี้แล้วก็โดน nerf มาเหลือพลัง15แต่มันก็ยังเก่งอยู่ครับมันเป็นการ์ด 6G ที่พลังสูงที่สุดอะ 6G ที่พลังสูงที่สุดแล้วเงื่อนไขในการเล่นมันง่ายที่สุดอะไม่นับ Infinite 6G พลัง15ตอนนี้เก่งน้อยลงเยอะแต่ก็เก่งอยู่อะ deck มันโดน nerf ไปแค่บาเดียวเอง ที่หามาซื้อดีไหมขาดเดทเวฟควรปล่อยผ่านควรปล่อยผ่านครับ ถ้าซื้อมาแล้วไม่มี deck เล่นอ่ะก็ไม่ต้องซื้อนะแบบของภูสามยังไม่พร้อมอ่ะ คิดว่าไม่ซื้อดีกว่า ตัวสำคัญเหมือนแชมป์ LR ต้องมี deck ถึงจะเก่งใช่ เกมนี้น่าจะแตก ไปพันเตอร์หน้าเติมซื้อไหมหน้าเติมซื้อมากครับมี1,500ซื้ออะไรดีก็ใบที่ขาดนะครับ สวัสดีคุณสุภโชคครับ แองเจล่าหายไปเลยตั้งแต่ nerf damage 1แองเจล่าก็ยังเล่นอยู่นะ ในซูในอะไรเงี้ยคนก็ยังเล่นอยู่ เมื่อเช้าดูเคมเบสคนที่แรงสูงสุดของเกมก็ยังเล่น deck แองเจล่าอยู่แองเจล่าซูของผมผู้สามเกือบครบขาดแค่ตัวที่ออสพูดว่าเก่งแปลกๆว่ะ แปลกๆละมา bro เหมือนจะไม่พอว่ะเกมเนี้ย เติมแมพแพนเตอร์หรือ pass ใหม่ดีถ้าให้ดีก็ควรเติมทุกเดือนนะครับ ถ้าหมายถึง pass นะมีช่องดูไหมเบสใช้ชื่อนี่ไหม KM Base ครับ search ใน Twitch search ใน Twitter ก็ได้มันดู deck ที่ top ยังไงดูใน Marvel Snap Zone เลยครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้อัปเดตอะไรอะนะตอนนี้มันยังไม่ได้อัปเดตอะไรpatch balance เพิ่งเข้าการ์ดใหม่เพิ่งเข้าเกมมันยังเว็บมันยังไม่ได้อัปเดต
I am.
อ๋อมี list พี่หว่องแนะนำไหมทำคลิปในช่องไปแล้วครับย้อนดูได้เลย ไหวปะวะ และนี่มันคูณเท่าไหร่คูณเป็น20จะฟาดตุ้งทีนึงเหมือนจะไม่ไหววะถ้าผมลงนี่อ่ะนี่ก็ทีมจำเป็นต้องมีอานิไมหรือไม่ต้องก็ได้มันเป็นแค่ของเสริมใน deck อะครับ ถ้าไม่มีมันก็ใส่อย่างอื่นทดแทนได้อะคือสุดท้ายแล้วถ้าคุณมี core ของ deck อะคือ deck มันก็เล่นได้ ตอนที่ผมเล่น Wave Death อะไรเงี้ยผมก็ของไม่ครบผมก็มีแค่ core หลักของ deck คือ Wave กับ Death Arrow ไม่มี Leader ไม่มีมันก็เล่นได้ครับ มันใส่อย่างอื่นทดแทนได้ ก็ลองไปดูว่าอะไรมันเหมาะกับ deck อย่างเช่น Negative ก็สิ่งที่เหมาะกับ deck ก็คือสิ่งที่ Energy สูงๆ พลังต่ำๆ ก็ลองเลือกดูครับ Task Master อะไรเงี้ย ลองไปเรื่อยๆดู เกมนี้มันเป็นเกมที่ deck build แล้วก็ใส่การ์ดใน deck แทนได้ง่ายมากๆอยู่แล้วอะ อยากให้มีระบบปักหมุด skin เลยอยากให้มีเหมือนกันการกระพริบตาให้ออสอยู่ไม่เอาละไม่เอาละแต่ Moon Knight เนี่ย Moon Knight เนี่ยสวยอยู่นะ Moon Knight เนี่ยสวยอยู่ไม่เติมละเอาที่ไม่เติมไม่เติมนะครับนายทุนท่านใดนายทุนท่านใดอยากสนับสนุนเรียนเชิญนะครับแต่ผมจะไม่เติมเองแล้วผมจะไม่เติมเองแล้วนะครับจนกว่าจะมีอะไรสำคัญจริงๆผมจะไม่เติมเองแล้วแชทมันมากเกินไปแล้ว Moon Knight ก็สำคัญไม่ผมก็จะรอดูคนที่ยังไม่เติมเกมแล้วไม่เติมนะครับเกมนี้เอาเฉพาะที่ออสเติมไปเองเติมไปเท่าไหร่อ่ะก็มูลค่าทุกอย่างในดี Dota ผมอะในดี Dota ผมน่าจะแบบ 7-8 พันอะ มาอยู่ใน Snap หมดแล้วขายทุกสิ่งทุกอย่างใน Dota ทิ้งมาเติม Snap อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย